บทที่ เจ็ดพันสองร้อยสามสิบเก้า หนึ่งชั่วโมงต่อมาในที่สุดเรือรบมัลดีฟก็มาถึง ไม่มีอะไรเหลือให้พวกเขาจัดการนอกจากศพ ทหารจึงเตรียมขนศพขึ้นเรือและนำกลับไปยังเมืองหลวงมาเล เย่เฉินส่งข้อความวีแชทถึงตะวันนาขอให้เธอเตือนเบอร์นาร์ดเอลโน เมื่อเห็นดังนั้นเบอร์นาร์ดเอลโนจึงรีบพูดกับตะวันนาทันทีว่าคุณสวีทช่วยตอบคุณเย่หน่อยบอกเขาด้วยว่าคุณเย่ไม่ต้องกังวล ผมจะทำให้ดีที่สุด หลังจากนั้นเขาพูดกับผู้บังคับบัญชาด้วยใบหน้าเชิดหน้าชูตาเหมือนไก่ว่าศพเหล่านี้เป็นทหารรับจ้างของ Blackwater ทั้งหมด ต่อหน้าชาวเน็ตทั่วโลก ผมไม่อนุญาตให้คุณจัดการกับศพด้วยวิธีใดๆที่ไม่เป็นไปตามขั้นตอน ต้องตรวจสอบตัวตนของศพ แต่ละศพให้ชัดเจน นอกจากนี้ผมยังขอให้รัฐบาลอเมริกันรับผิดชอบเรื่องนี้ด้วย หากทหารรับจ้างเหล่านี้เป็นทหารรับจ้างของ Blackwater จริงๆ Blackwater ก็ต้องชี้แจงให้สาธารณชนทราบ ทันทีที่คำพูดเหล่านี้หลุดออกไป ผู้รับผิดชอบ Blackwater กำลังรับชมการถ่ายทอดสดอยู่ก็แทบจะอาเจียนเป็นเลือดออกมาทันที เดิมทีพวกเขาต้องการให้กระทรวงการทูตสหรัฐอเมริกาไกล่เกลี่ยกับมัลดีฟไม่ว่าจะส่งศพทั้งหมดกลับมายังสหรัฐอเมริกาเพื่อฌาปนกิจ หรือเพียงแค่ส่งคนไปจัดการกับศพเหล่านั้น กล่าวโดยสรุปคือศพเหล่านี้ไม่ควรถูกนำมาสร้างเรื่องวุ่นวายขึ้นอีกครั้ง ทหารรับจ้าง Blackwater ส่วนใหญ่เปิดเผยตัวตนต่อสาธารณะ ท้ายที่สุดแล้ว Blackwater เองก็เป็นบริษัททหารรับจ้างที่เปิดเผยต่อสาธารณะ คนทั้งโลกต่างรู้ถึงการมีอยู่ของบริษัทนี้ และผู้คนของบริษัทต้องลงทะเบียนข้อมูลอาชีพของตนในสหรัฐอเมริกา ทหารรับจ้างเหล่านี้แต่เดิมเป็นบุคคลที่มีชีวิตอยู่จริง มีวงสังคมครอบครัวและวงสังคมของตนเอง ตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยผู้ใหญ่ แต่ละคนมีการติดต่อสื่อสารกับเพื่อนฝูงในแวดวงอย่างน้อยหลายพันครั้ง และการติดต่อทางอ้อมหลายแสนหรือหลายล้านครั้ง เมื่อตัวตนของบุคคลเหล่านี้ได้รับการยืนยันและเผยแพร่สู่สาธารณะแล้ว วงสนทนาแต่ละวงจะจุดชนวนให้เกิดการถกเถียง และผู้คนจะแชร์บนโซเชียลมีเดียว่าบุคคลดังกล่าวเป็นเพื่อนร่วมชั้น เพื่อนบ้าน หรือพี่ชายของเพื่อนบ้าน ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อกระแสซุบซิบบนอินเทอร์เน็ตถูกคนวงในเข้าไปเกี่ยวข้องกลุ่มคนที่ชอบเมาส์ก็มักจะให้ความสนใจมากขึ้น Blackwater ต้องการลดความตึงเครียดลงอย่างรวดเร็ว แต่เมื่อมีคนเริ่มพูดถึงเรื่องนี้มากขึ้น ความร้อนแรงของเรื่องนี้ก็จะยังคงสูงอยู่ ในขณะนี้ผู้บริหารระดับสูงของ Blackwater ก็โกรธแค้นเบอร์นาร์ด เอลโนอย่างมาก อย่างไรก็ตาม แม้พวกเขาจะเกลียดชังเบอร์นาร์ด เอลโนก็ได้แค่เกลียดและก็ไม่มีทางจัดการกับเขาได้เลย ท้ายที่สุดบุคคลนี้เคยเป็นมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ซึ่งมีอิทธิพลมหาศาลแถมยังเป็นชาวฝรั่งเศสอีกด้วย ไม่มีใครกล้าลงมือจัดการกับคนแบบนี้ เหล่าคนที่พวกเขาส่งไปในวันนี้ โชคร้ายเองที่ได้พบบุคคลนี้ เมื่อเห็นท่าทีของเบอร์นาร์ดเอลโนแข็งกร้าวและเด็ดเดี่ยวผู้บัญชาการทหารมาลดีฟจึงกล่าวกับเขาว่า คุณเอลโนไม่ต้องห่วง เราจะจัดการเรื่องนี้ตามขั้นตอนปกติ และจะไม่มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น เบอร์นาร์ดเอลโนพยักหน้าและกล่าวเสียงดังว่า เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของผมเท่านั้น แต่เหยื่อทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ และประชาชนทุกคนที่รับชมการถ่ายทอดสดจะยังคงให้ความสนใจต่อไป คุณต้องเปิดเผยความคืบหน้าของเรื่องนี้ให้ชัดเจนภายในเวลาที่กำหนด มิฉะนั้น คุณจะต้องรับผิดชอบต่อความรู้สึกของผู้คนทั่วโลก ณ จุดนี้เบอร์นาร์ดเอลโนกล่าวอย่างจริงจังว่า และคุณต้องไม่ลืมว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับชื่อเสียงของมาลดีฟของคุณ จะมีนักท่องเที่ยวสนใจมาที่นี่ในอนาคตอีกหรือไม่ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจัดการเรื่องนี้ได้ดีหรือเปล่า หากคุณจัดการได้ดีเรื่องนี้จะเป็นเพียงเรื่องบังเอิญ และจะไม่ทำให้ผู้คนเกิดความสงสัยในตัวคุณมากขึ้น แต่ถ้าคุณจัดการไม่ดี สาธารณชนจะเกิดความสงสัยอย่างมาก เกี่ยวกับความน่าเชื่อถือของพวกคุณ และมีแนวโน้มสูงที่จะทำให้ตลาดการท่องเที่ยวของประเทศของคุณตกต่ำ ตะวันนากล่าวในเวลานี้ว่า ฉันจะยังคงให้ความสนใจกับเรื่องนี้ต่อไป และตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันจะใช้เวลาอย่างน้อย สามสิบ นาที ทุกวันในการถ่ายทอดสดผ่านบัญชีส่วนตัวของฉัน เพื่อรายงานความคืบหน้าของเรื่องนี้ให้แฟนๆทั่วโลกได้รับทราบ ฉันหวังว่าคุณจะไม่ทำให้เราผิดหวัง หากเบอร์นาร์ดเอลโนเป็นตัวแทนของชนชั้นสูงชั้นนำของโลก ตะวันนาก็เป็นตัวแทนของคนทั้งโลก อิทธิพลของคนรวยอยู่ที่เงินทองไม่ใช่ตัว พวกเขาเองคนรวยหลายคนเมื่อร่ำรวยสามารถสั่งการคนในพื้นที่ได้ โดยไม่จำเป็นจะต้องรู้จักใคร แต่หากพวกเขาล้มละลายแม้เดินสวนทางกันผู้คนก็จะไม่มองเขาด้วยซ้ำ ส่วนอิทธิพลของคนดังอยู่ที่ตัวพวกเขาเอง พวกเขาทำให้สาธารณชนชื่นชอบจากก้นบึ้งของหัวใจ ผ่านผลงานระดับอาชีพและเสน่ห์ ส่วนตัวแม้ว่าวันหนึ่งคนดังเหล่านี้จะอำลาวงการบันเทิงไป แต่ก็ยังมีคนอีกมากมายที่ยังติดตามพวกเขาเป็นไอดอลตลอดไป บทที่ เจ็ดพันสองร้อยสี่สิบ เบอร์นาร์ดเอลโนและตะวันนาได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้พร้อมกัน ซึ่งเปรียบเสมือนการเสริมจุดแข็งของกันและกัน คนหนึ่งร่ำรวยและมีอำนาจสั่งการได้ ส่วนอีกคนมีความสามารถและสามารถเรียกคนมาเป็นร้อยพันคนได้ ทั้งคู่ต่างแสดงความเต็มใจที่จะให้ความสนใจอย่างใกล้ชิดกับการติดตามเรื่องนี้ ไม่ต้องพูดถึงอเล็กซานเดอร์แห่งแบล็กวอเตอร์ แม้แต่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของมาลดีฟก็ยังรู้สึกกังวลและเหงื่อแตกซิก พวกเขารู้ดีว่าเรื่องนี้อาจดึงดูดความสนใจจำนวนมากจากทั่วโลกได้ภายในระยะเวลาอันสั้น หากพวกเขาไม่สามารถจัดการเรื่องนี้ให้ทุกคนพอใจได้ ชื่อเสียงของประเทศจะเสียหายอย่างใหญ่หลวงแน่นอน เป็นไปได้อย่างยิ่งว่าประเทศรีสอร์ทแห่งนี้จะไม่สามารถฟื้นตัวได้อีกต่อไป การท่องเที่ยวเป็นอุตสาหกรรมหลักที่แท้จริงของมัลดีฟส์และพวกเขาจะไม่ยอมให้สิ่งนี้เกิดขึ้น ไม่ต้องพูดถึง Blackwater ถึงแม้ว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐอเมริกาจะเข้ามา พวกเขาก็ไม่สามารถปิดบังอะไรได้ เพราะพวกเขารู้ดีว่าประเทศของพวกเขาไม่มีทรัพยากรเชิงยุทธศาสตร์ และไม่ใช่ฐานที่มั่นทางยุทธศาสตร์ จึงไม่ทำกำไรให้กับสหรัฐอเมริกาอย่างสิ้นเชิง สหรัฐอเมริกาไม่สามารถช่วยเหลือผู้คนมากมายในประเทศพวกเขาได้ และพวกเขาทำได้เพียงพึ่งพาตนเองเท่านั้น ผู้บัญชาการทหารพยักหน้าอย่างรวดเร็ว ไม่ต้องกังวลแม้ประเทศของเราจะไม่ใหญ่โต แต่เราก็ยังคงมีความรับผิดชอบอย่างเข้มแข็ง ณ เวลานี้ชาวเน็ตทั่วโลกต่างชื่นชมเบอร์นาร์ด เอลโน และตะวันนามากการแสดงออกถึงความไม่กลัวอำนาจของทั้งสองคนนี้ทำให้ทุกคนชื่นชมพวกเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเบอร์นาร์ด เอลโนในวันนี้เขาได้ลงมือปฏิบัติอย่างยิ่งใหญ่ นี่เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับ Blackwater สิ่งที่พวกเขากลัวที่สุดตอนนี้คือแพะรับบาปไม่สามารถรับผิดได้ และพวกเขากลัวว่าเหตุการณ์นี้จะนำมาซึ่งความสูญเสียที่มากขึ้น สำหรับ Blackwater เหตุการณ์นี้ก็เปรียบเสมือนมะเร็ง หากเป็นมะเร็งที่ตำแหน่งเดิม พวกเขาจะต้องรักษาด้วยการผ่าตัดร่วมกับเนื้อเยื่อบางส่วน แต่หากมะเร็งลุกลามแม้จะผ่าตัดเอาเนื้องอกออกไปแล้ว ก็จะมีเนื้องอกใหม่เกิดขึ้น หากเป็นเช่นนี้ต่อไปพวกเขาอาจตายไปแล้วครึ่งชีวิต แม้ว่ากองทัพมัลดีฟจะใช้เวลานานในการจัดการกับเหตุการณ์นี้ แต่หมาหลันและเซียวฉางควรก็ยังคงมีกำลังใจที่ดี สาเหตุหลักมาจากเงินค่าทำขวัญ หนึ่งแสนดอลลาร์ที่เบอร์นาร์ดเอลโนสัญญาไว้ทั้งสองคน ต่างอารมณ์ดีราวกับนั่งรถไฟเหาะตีลังกา ในตอนนี้พวกเขายิ้มกว้างจนแก้มปริ หลังจากที่กองทัพบันทึกข้อมูลของแขก แต่ละคนและจัดการกับศพทั้งหมดแล้ว พวกเขาก็อนุญาตให้นักท่องเที่ยวเหล่านี้กลับห้องพักเพื่อพักผ่อน ดึกมากแล้วหลายคนเหนื่อยล้าทั้งกายและใจจึงพาญาติพี่น้องเดินกลับ หมาหลันและเซียวฉางควรเดินจูงมือกันออกมา ลมทะเลพัดพากลิ่นเลือดมา หมาหลันหลับตาลงสูดหายใจเข้าลึกๆพลางถอนหายใจ ไอ้หยาสามีไม่รู้ทำไมอากาศที่มัลดีฟส์วันนี้ถึงได้หวานขึ้นมาแบบนี้ บทที่ เจ็ดพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด เซียวฉางควรก็รู้สึกคล้ายๆกัน แต่เขาไม่รู้ว่านั่นคือกลิ่นเลือดสดๆในอากาศ เขาพูดพร้อมรอยยิ้มว่า โอ้พระเจ้าฉันไปเที่ยวมาไม่ได้ใช้เงิน แม้แต่สตางค์แดงเดียว ได้เงินมาแสนดอลลาร์ฟรีๆนี่ยังไม่พูดถึงอากาศที่สดชื่นขึ้นอีก แม้แต่น้ำทะเลก็ยังหวานขึ้น มาหลันพูดอย่างมีความสุข ไอ้หยาใกล้วันส่งท้ายปีเก่าแล้ว ฉันเจอเรื่องดีๆแบบนี้ ปีหน้าเป็นสัญญาณของความโชคดีแน่เลย ขณะที่เธอพูดเธอนึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ จึงพูดด้วยความผิดหวัง ไอ้หยา เราสูญเสียอะไรไปเนี่ย สูญเสียครั้งใหญ่เลย เซียวฉางควรรีบถาม เกิดอะไรขึ้น เกือบเสียเหรอ มาหลันถอนหายใจ ไอ้หยา อา มาไม่ไม่ใช่เกือบมากกว่านั้น คืนนี้สุหลันกับลูกเขยที่ดีไม่ได้ไปที่บาร์ด้วย ถ้าไปด้วยจะไม่ได้รับเงินเพิ่มตั้งสองแสนดอลลาร์เลยเหรอ เซียวฉางควรนึกขึ้นได้จึงโพล่งออกมา โอ้โห แย่จัง นี่มันขาดทุนหนักจริงๆเลย พลาดไปตั้งสองแสนดอลลาร์ มาหลันกล่าว ไม่เอาฉันจะรีบโทรไปถามให้พวกเขารีบไปลงทะเบียนชื่อและข้อมูลต่างๆไว้ บอกไปว่าตอนออกมาเมื่อกี้ลืมลงทะเบียน และบางทีอาจจะยังได้รับค่าชดเชยอยู่ก็ได้นะ พูดจบเธอก็เร่งฝีเท้าวิ่งกลับไปปลุกเย่เฉินกับเซียวซูหลัน เซียวฉางควรรีบคว้าตัวเธอไว้แล้วเตือนว่า ไอ้หยามาไม่ต้องลืมไปเถอะไม่ต้องเสียดายหรอก พวกเขาลงทะเบียนไว้แล้วนับจำนวนคนเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราไปตอนนี้อาจจะโดนจับได้เอานะ เราไม่เข้าใจกฎหมายมาลดีฟเลย เราอาจโดนข้อหาฉ้อโกง ก็ได้นี่มันจะใกล้วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ อย่าทำแบบนี้เด็ดขาดอาจซวยส่งท้ายปีก็ได้ หมาหลันหยุดพูดพลางถอนหายใจ ใช่แล้วนี่มันไม่เหมือนหน้าบ้านตัวเองเลย ระวังไว้ดีกว่าลืมไปเถอะ ลูกเขยที่ดีก็มีเงินเยอะแยะ ฉันไม่สนเงินสองแสนดอลลาร์นั่นหรอก ทันใดนั้นเธอก็ยิ้มและถามว่า ว่าแต่คุณสามีคะ หลังจากได้เงินมาหนึ่งแสนดอลลาร์แล้ว คุณวางแผนจะใช้เงินนี้ยังไงคะ จะใช้ยังไงงั้นเหรอ เซียวฉางควรส่ายหน้า ยังไม่รู้เลยไม่มีอะไรให้ใช้ ก็เก็บเงินไว้ก่อนเถอะนะ มาหลันกล่าว เก็บเงินไว้ก่อนเถอะนะ เก็บไว้ทำเชี่ยไรฉันคิดไว้แล้ว กลับไปคราวนี้จะนอนพักสักสองสามวัน แล้วค่อยหาที่เที่ยวที่ดีกว่านี้ เซียวฉางควรถาม คุณอยากไปที่ไหนล่ะ มาหลันกัดฟันแล้วพูดว่า ดูไบ เซียวฉางควรขมวดคิ้ว แล้วถามทำไมคุณถึงไปดูไบอีกล่ะครับ มาหลันพูดอย่างหัวเสีย คราวที่แล้วเป็นความผิดของคุณทั้งหมด คุณทำเรื่องแปลกๆ ทำให้ฉันเที่ยวดูไบไม่สนุกเลย ครั้งนี้ฉันจะไปแก้มือ ฉันคงได้เที่ยวให้สนุก และใช้เงินไปสักแสนดอลลาร์แบบชิลๆ เมื่อเซียวฉางควรนึกถึงดูไบ เขาก็อดนึกถึงความเจ็บปวดจากการวางกับดักโจเหลียงอวินไม่ได้ แต่สุดท้ายเขาก็ยิงเท้าตัวเองจึงรู้สึกอึดอัดอีกครั้ง เขากำลังจะบอกว่าครั้งนี้จะไม่ไป แต่มาหลันกลับเตือนเขาตรงๆว่า ฉันจะบอกคุณไว้ก่อนนะว่าคราวที่แล้วเป็นเพราะคุณที่ทำให้ฉันอารมณ์เสีย ครั้งนี้คุณต้องไปกับฉัน และคุณต้องชดเชยให้ฉันอย่างดี เมื่อถึงเวลานั้นจงนำเงิน ห้าหมื่น ดอลลาร์ไปซื้อของขวัญให้ฉัน นั่นถือเป็นการชดใช้